เออ โอ้ เชี่ยสองอ่ะ อยู่ดิครับอยู่ วิ่งกวัดเลยวิ่งกวัดเลยอ่านี่ว่า โอ้โห อืมโอ้โดนนะนั่นไง นั่นไง นั่นไง มาครับวันนี้ มาออกหมายครับ อยู่กับผมเหมือนเดิม นี่ครับหมายเราข้างทาง ดูนะครับวันนี้จะได้กี่ตัววันนี้มานะชัดเหมือนเดิมไปลุย ดินเละตุ้มเป๊ะ ดูนะครับ ว่าจะได้เรื่องไหม ปลาขึ้นเยอะมากไม่รู้ปลาอะไร พี่ช่อนเราก็น่าจะเยอะอยู่ แต่น้ำขุ่นมาก ขึ้นน้ำ ลองเลาะใช้หญ้าดูก่อน มาลองดูซิ
กูจะข้ามไปแล้วผมก็
แต่ดูในร่องนี่นะ ในร่องนี้เด็ดเลยน่าโดน น่าโดนเลยเนี่ย ฮะ เออ น่าโดนก็ร่องนี้แหละ เอ้า โหน่าไปทางนั้นนะตอนเนี้ยไอ อยากไปตกแบบนาน้ำท่วมเหมือนเขาว่าง แม่งหน้าออกมากัดชิบหาย สวยขนาดนี้ เออ เชี่ยมีตัวมีตัว โหกัดเหยื่อกันเด้งเนี่ย โอ้โห กัดไม่โดนได้ไงวะ โอ้โห ตัวดำปึ๊ดอะ เฮีย แม่งกัดกันเด้ง ตาตาไม่ดี กัดไม่แม่นเลย แต่แม่งไม่ได้อยู่ในเป้าหมายเราไง แม่งเสือกมาอยู่ข้างนอก เฮ้ยมันกัดโดดออกไปทางนู้น อืมแต่แม่งก็ไม่แน่หรอก โอ้โหน่าเสียดาย ประเดิมสักตัวก่อน อืม ตัวดีด้วยนะ สามสี่ขีดอะมีแน่ น่ะดูดิ ดูขึ้นเห็นปะ เพิ่งออกไง ใช่ปะล่ะพี่ไปวันที่สองอะ อืม อยู่ดิครับอยู่ดิครับอือตีอยู่ตั้งนาน ไม่ออกมากัดหูใสตึงอ่ะ โอ้โห อยู่ดิครับโอ้โหรองเท้าหลุดเนี่ยมันจะไม่โดนได้ไงวะ อือ มันสวยขนาดนี้
กูไม่ตีบ้างวะ
อืม โอ้โห นะชัดนะชัด เต็มคำ นี่
ใจแล้ว
นี่ดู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 เปรียบเทียบกับนะชัดหน่อย นี่นะชัดนั่งนิ่งเฉย นี่ครับ เต็มที่ข้างทางช่อนข้างทาง หนึ่งแต้ม ดูดู
อย่าลงหน่อย
โอเค ไปดูต่อเผื่อมีอีก มา มาดูต่อครับ เอาใบหลิวติดอะไรวะเนี่ย มา ลองดูสิ เพื่อจะมีอีกสักตัว น่าโดนจริงไม่โดนเนี่ยโหโคตรแปลกเลย โหไม่งั้นได้สองตัวนะถ้าถ้าไอตัวนี้กัดโดนก่อนอะนะ เพราะไอตัวนี้มันอยู่ใกล้ไง ตียังไงวะเนี่ย ชมครับหมายนี้ น่าจะเด็ดเปล่าไม่รู้ น่าจะเด็ด เปล่าไม่รู้ จุกรู มาชัดไล่ป่านี่ว่ะ โอ้โหย โหกัดไม่อยู่ อุ้ยเด็ดเด็ดโอ้โหลนเลยลนเลย ลนลานเลย ลนลานเลย โดนอย่างเงี้ยโดน หืมกัดกระชาก อืมโอ้โห ดูเหอะ หลุดหืม มันเหยื่อมันอยู่กิ่งไม้นะผมยกยกเอา อือหือ โธ่ ปลากระเด็นเลย โธ่เวรกรรม <laughs> นี่ครับมัน ยกได้นะ แต่ว่าไม่ได้ตัว <laughs> ติดกิ่งไม้ก็ยกยกเอาฮะ ลงไปมันกัดเลยนะ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ฮะผมว่าน่าจะโดนนะนั่นไง นั่นไง นั่นไงโอ้โหพันปลายไกล โอ้โห โอ้ พันปลายไกลอีก แม่งจริงเลย เนี่ยเปิดแมปหาแผนที่ครับ หาดูไปเรื่อย เลาะตีไปเรื่อยฮะ ไปเดี๋ยวตาม จี พี เอส ไปเลย ไป หมายข้างทางหมายมหาชน
มวลชีละคน
มหาชนพลกงเสง
โหไฟนี่อร่อยนะปลูกเต็มเลยนะ
อะไร
กินอร่อยนะเนี่ยเป็นใบใบ
มะละกอ
อืม มีตัวบอกไอ้
ไม่รู้เดี๋ยวก็รู้ ต่ำแม่งโลขึ้นมาละมึงหาเลย
หัวอะไรค่ายเลยเยี่ยค่าย
ขาด
<laughs> ไอโดแบบเป็นสวยอีก
โอ้แหน่อันเนี้ยแม่งกำลังดี
นั้นไม่ใช่แน่อย่างเดียวนั้นมันโคตรแน่
เออ ปั๊บ จึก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  ตูม เงียบ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยตกใจ ตกใจ
กัดเลย กัดเลย กัดเลย
เออ เฮ้ย หุยมันกระตุกไปเลยอุ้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 ยสามสาม สามสาม สามสามมาดิ มาดิ โอ้โห ไปไหนเลยวะ ฮ่าเอ้ยมันกระตุกหมายแรกแม่งกระตุกปึ๊ก โอ้โหใส่ไปเลยมั้งเนี่ย ไอ้ห่ากัดไม่ตั้งตัวเลย เออ กัดไม่ให้ตั้งตัวเลย มันใกล้เกิน ไปแล้วมั้ง น่าเสียดายวะ ตัวดีเหมือนกันนะ พี่กลัวมันโดนรถไง กลัวแบมไปไกลพี่เลยกระตุกกลับมา วิ่งก็วัดเลยวิ่งก็วัดเลย วิ่งก็วัดเลย โอ้ วิ่งก็วัดเลย นี่ครับนะชัดนะชัดนะชัดตุ้งนิ่งตุ้งนิ่งตุ้งนิ่ง <laughs> นะชัด
โอ้
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะชัดนั่งดูอีกแล้วนะชัดนั่งดูอีกแล้วตามฟอร์มนี่ครับพอเห็นได้ปุ๊บขยันขยันนี่ผลงาน นี่นะชัดผลงานเขาเป็นอย่างนี้นะชัด
แรงกระตุ้นมีแรงกระตุ้น
โอเคครับมีแรงกระตุ้นอีกแล้วตีต่อ เหนื่อยเลยครับวันนี้ ตอนนี้ก็สิบโมงครึ่งแล้ว เพิ่งจะได้สองตัว หลุดไป สี่ห้าตัว แห่งเอ้ยโคตรเซ็ง ถ้าไม่หลุดสี่ห้าตัวแล้วนะผมว่าผมได้รวมสิบแล้วเนี่ย นะฮะสองตัว โอเค เดี๋ยวไปลุยกันต่อหาข้าวกินแป๊บ มาได้เวลากินข้าวแล้วพักกินข้าวกัน นี่นะชัดนะชัด ยังแห้วอยู่ <laughs> แห้วไม่เลิกเบ็ดกระพันไป กินข้าวครับผัดกะเพราเนื้อไป มาหลังจากกินข้าวมาดูหมายนี้เลย ว่าจะได้ตัวไหม หมายเคยเด็ด แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้จะเด็ดเปล่า ไม่เคยโอ้โอ้กัดกัด ไปแล้วไปแล้วอุ้ย อุ้ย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  โอ้โห เออ อะไรวะ โอ้ย โอ้โห จับไม่ทัน โอ้ย เออได้ช็อตเด็ดเลยมึง ช็อตฮาไป โอ้ วันนี้มีแต่ปลาหลุด บายครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนไม่ไหวแล้วครับ นู่นมาแล้วมาแล้วครับ เขียวบึ๋งเขียวบึ๋งเขียวบึ๋งมาเลยมีฟ้าร้องด้วยอยู่ไม่ได้แล้วไปนะชัดมาแล้ว กลับกลับ
กลับกลับ
ไปแค่นี้ครับไปเจอกันใหม่ทริปหน้า